รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สนับสนุนโดย กทปส สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show Celeb Talk นะคะ วันนี้เราคุยกันต่อกับพี่ผัดไทย พี่ดีใจดีดีดีนะ คุยไปคุยมาเนี่ยเราก็เรียนรู้หลายอย่างจากพี่ผัดไทย นอกจากเป็นคนอารมณ์ดีแล้วเนี่ยนะ มีวิธีคิดที่น่าสนใจด้วย วันนี้คุยกันต่อค่ะว่าการดูแลตัวเองของพี่ผัดไทยเนี่ยที่บอกว่าเป็นโรคไตเนี่ยดูแลอย่างไรกันบ้างนะคะ คุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอพี่ผัดไทยเป็นโรคไตเนี่ยพี่ต้องปรับวิถีชีวิตอาหารการกินยังไงบ้างคะ
ปรับหมดเลยค่ะ
อือฮึ
อาหารนี่ต้องมีวินัยมาก
อือฮึ
ต้องต้องใจแข็งเลยค่ะ
แล้วคุณหมอให้พี่ผัดไทยเปลี่ยนอาหารการกินรูปแบบการเดินในชีวิตยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนค่ะ เพราะว่า เอ่อ พี่เปลี่ยนหมดเลย เอาเรื่องเค็มนี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะ กินจืดไปเลย และกินจืดแล้วก็อาหารเนี่ย
อืม
คือทานได้ไม่กี่อย่างละ ข้าวขาว
อืม
นะ ขนมปังก็สีขาว ผักก็เป็นผักสีอ่อน เช่น ผักกาดขาว ฟัก เอ่อ มะระ อะไรอย่างเงี้ย ผักอื่นตัดทิ้งหมด
เพราะว่ามันมี
มันมีเกลือแร่พวกโพแทสเซียม มีฟอสเฟต มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไตเราทำกรองมันไม่ค่อยได้มีปัญหาอือฮึ
กรองไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่พี่ทำทานเองเนี่ย ก็จะมีไข่ขาว บางทีก็ทานข้าวต้มใส่ไข่ขาว ใส่ผักสีอ่อนลงไป ใส่เอ่อปรุงรสใช้ซอสช้อนชาเดียว กินอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่ตั้งใจว่าจะทำการทดลองว่าค่าไตมันจะลงด้วยไหมไง
อ๋อ
อืม ก็ลงจริงๆ ก็เลยก็เลยรู้ว่าเอออาหารน่ะมีผลกับชีวิตขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่าตอนเนี้ยค่าไตพี่ผัดอะทำไมทำไมพี่ผัดเนี่ยอยู่ที่ระดับสามอยู่มาหลายปีนะคะ
อืม
อยู่เป็นสิบสิบปีอะซึ่งหมอก็ชมว่าเก่งมาก คือแบบเก่งมากในที่นี้คือทานอาหารแบบทานได้ไงอะมันไม่อร่อยอะไรเงี้ย แต่พี่คือพี่ไม่อยากป่วย อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่พี่เสียดายตังค์
ฮะ
ไปโรงพยาบาลพี่เสียดายตังค์อะแบบ
ทีนึงก็แพง
โอ้บางที admit ไปเงี้ยแพงแบบมันเอาเอาให้ลูกเรียนหนังสือดีกว่าเราคิดอย่างนี้ไง
เดี๋ยวนะ เออจริงแล้วก็เลยดีวินัยงี้แสดงว่าพี่ปรับอาหารการกินซึ่งถือว่าเก่งมากบางคนเขาแพ้เรื่องการกินนะว่ามันไม่อร่อยอะไม่เอาแต่พี่ผัดก็ฝืนกินแบบนี้มาได้
ฝืนกิน
แล้วการนอนของพี่ที่พวกพี่นอนน้อยมาตลอดเวลาพี่ปรับด้วยไหมคะหรือว่า
เออณปัจจุบันเนี่ยนอนก็ยังปรับไม่ได้
อ้าวเหรอ
แต่ว่าใช้วิธีแบบพอตกถึงเวลานอนเนี่ยก็เลยนอนอยู่บนที่นอนไม่ไปไหนพยายามใจแข็งไม่ออกไปลุกไปเก็บไปทำอะไรทั้งนั้นนอนอยู่อย่างเงี้ยอยู่นิ่งๆบนเตียงไม่ไปไหน
เดี๋ยวมันก็หลับเอง
บางทีบางทีพี่อยู่ยันเช้าอ่ะ
แต่ไม่หลับ
ไม่หลั เพราะฉะนั้นเรื่องนอนยังแก้ไม่ได้แต่แต่ต้องพยายามที่พูดเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยรักร่างกายเยอะๆ
แต่ต้องพยายาม อืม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 
อย่าไปแบบโอ้แบบเขาน่าสงสารมากอะมีแต่ใช้และใช้ พี่ก็เลยมาเรียนรู้เรื่องร่างกายของที่อยู่ภายในเรียนเองเรียนจากใน
อืม
Google นี่แหละค่ะ
อืมอืม
ว่าแต่ละอย่างเขาทำงานกันยังไง อากาศที่เราหายใจบุหรี่ใครสูบบุหรี่เนี่ยว้ายกราบงามๆเลิกเถอะ เพราะว่าเวลาที่เราสูบเข้าไปอะค่ะ น้องปอดเราน่าสงสารอะแต่ทีนี้เนี่ยเด็กๆวัยรุ่นที่สูบบุหรี่เนี่ยก็จะแบบยังไม่ถึงเวลาไง
อ่า
พอสามสิบอัพเนี่ยคุณเริ่มป่วย และที่จะไปที่เป็นวัยกลางคนเนี่ย เราจะหอบเอาโรคภัยพวกนี้ไปด้วย แล้วมันยุ่งมาก
คือสิ่งที่ทำวันนี้มันไปออกผลข้างหน้า ตอนนี้ยังหลงระเริงยังเพลินกันอยู่แต่ไม่เห็นผลแต่วันหนึ่งพอไปเห็นผลแล้วจะรู้สึกเสียใจว่ารู้งี้ไม่น่าทำ
ใช่ ค่ะ แล้วเมื่อถึงตอนนั้นบางทีการเงินการธนาคารเราก็ไม่ได้ดีมาก
อ่าเงินค่ารักษาอีกแพงอีก
ค่ารักษาอีกไปนั่งรอคิวไปอะไร เพราะฉะนั้นคือเมื่อตอนที่เรายังอายุน้อยๆเนี่ยกลับตัวกลับใจก่อน เพราะว่าโรคภัยเขายุติธรรมนะคะ คุณทำมาอย่างไงมันคืนมาอย่างนั้น
เอาละค่ะเราเรียนรู้อะไรหลายอย่างจากพี่ผัดไทยนะแต่สิ่งหนึ่งที่แอนคุยกับพี่ผัดไทยแล้วรู้สึกว่าพี่ผัดไทยเด่นจริงๆเลยเนี่ยนะคือวิธีคิดวิธีคิดในการดูแลจิตใจของตัวเองพี่ผัดไทยมีวิธีคิดอย่างไรเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะกับ Young at Heart Show Celeb Talk วันนี้ขอบคุณพี่ผัดไทยค่ะ
ยินดีค่ะ